สวัสดีครับพี่ท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพาบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคา200บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ300บาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร0824804746ครับผมส่วน ID ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พาบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสไลด์พีนี้เราลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นเหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาครายการที่1เลยครับผมนี่ นะครับเหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะพี่นะ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผมหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์300บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะนี่200บาทครับผมรายการที่1ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่2เป็นเหรียญหลวงพ่ออุ้นวัดตาลกงครับผมนี่ เหรียญหลวงพ่ออุ้น วัดตาลกงนะพี่นะนี่ ปี2545ครับผมรายการที่2ครับผม นี่ครับ200บาทครับผมรายการที่2ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นพิเศษรายการที่3ครับผม นี่ครับ200บาทครับผมรายการที่3ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียรายการที่4ครับผม เหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน รายการที่4ครับผมเหรียญนี้ นี่ครับ200บาทครับผมรายการที่4จะ300 200บาทนะพี่นะ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนี่ รายการที่5นี่ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมรายการที่5ครับผม นี่200บาทครับผมรายการที่5ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรายการที่6ครับผม เหรียญหลวงพ่อโสธรลงยานะพี่นะ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่6ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่7ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่7ต่อไปเป็นปู่ทวดพระ ของขวัญวัดห้วยมงคลนะพี่นะปู่ทวดเนื้อว่าน เป็นพระของขวัญวัดห้วยมงคลครับผมนี่ องค์นี้รายการที่8ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่8นี่ครับนี่ ต่อไปเป็นรายการที่9เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแพรนะพี่นะนี่หลวงพ่อแพร รุ่นเสาห้าครับผม รายการที่9ครับผม นี่รูปหล่อหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะพี่นะ นี่ เป็นรุ่นเสาห้าครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่9นี่ครับ ต่อไปเป็นรายการที่10นี่จะเป็นเหรียญ เหรียญเล็กๆของหลวงปู่หมุนนะแต่ผมได้มาแค่นี้เองเนี่ย ฝาไม่รู้ไปไหนนะพี่นะ เนี่ย เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะพี่นะเหรียญนี้ นี่ครับ เป็นปี2559นะพี่นะ นี่ วัดป่าหนองลมนะพี่นะนี่หลวงปู่หมุน นี่200 บาทครับผมรายการที่10ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่11ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่11ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อทบรายการที่12ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่12ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่13ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่13ต่อไปเป็นวัดพับรายการที่14ครับผม จะเป็นวัดพับนะพี่นะ รายการที่14ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นหนุมานอุ้มดวงวัดบางกระพร้อมรายการที่15หนุมาน อุ้มดวงวัดบางกระพร้อมนะพี่นะ นี่เขาจะมีอุดมวลสารฝังตะกรุดนะพี่นะนี่ รายการที่15ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่15ต่อไปเป็นพระหูยานรายการที่16ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่16ต่อไปเป็นปิดตารายการที่17ครับผม นี่ครับนี่200 บาทครับผมรายการที่17ต่อไปเป็นพระล่วงรายการที่ไม่ใช่เป็นพระรอดไม่ใช่พระล่วงพระรอดรายการที่18นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่18ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อสายรายการที่19ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่19ต่อไปเป็น ล็อกเก็ตนะพี่นะหลวงปู่แหวนองค์เล็กๆเลยได้เก่าๆมาเลยนี่ ตรงนี้นะเก่าๆเลยครับผมเนี่ย ดูเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่แหวนนะองค์เล็กๆเลยนะครับ เนี่ย รายการที่20นะพี่นะ นี่ครับ นี่200 บาทครับผมรายการที่20ครับผม ต่อไปเป็นพระผงสุพรรณรายการที่21 นี่พระผงสุพรรณ รายการที่21ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่22เป็นเหรียญรัชกาลที่5นะพี่นะ รายการที่22ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่25ต่อไปเป็นเหรียญพระพุทธชินราชรายการ ไม่ใช่รายการที่25นะพี่นะรายการที่22ครับผม <laughs> ผมก็ รายการที่22นะเป็นเหรียญรัชกาลที่5ครับผม200 บาท ต่อไปเป็นรายการที่23เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนี่ เป็นเหรียญ พระพุทธชินราชนะพี่นะ เหรียญนี้รายการที่23ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่23ต่อไปเป็นพระอุปคุตรายการที่24ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่24ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่25ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่25ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่26ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่26ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่27ครับผม นี่ครับนี่200 บาทครับผมรายการที่27ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่28ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่28ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่29ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่29ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่30จะเป็น เป็นผงจันลอยที่ระลึกในการสร้างศาลาการประเรียนนะไปนะหลวงปู่ทิมปี2554นะครับ นี่ของจันลอย รายการที่30ครับผม นี่รายการที่30ครับผม200 บาทครับผม นี่ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ